สวัสดีค่ะ
Hello, I'm Severn Suzuki speaking for ECHO, the Environmental Children's Organization.
ดิฉันชื่อเซเว่น ซูซูกิตัวแทนจาก อี ซีโอ องค์กรเด็กพิทักษ์สิ่งแวดล้อม
We're a group of twelve to thirteen-year-olds trying to make a difference.
เราคือกลุ่มเด็กอายุ สิบสอง ถึงสิบสาม ปีที่จะสร้างความแตกต่าง วานเนสซาซัตตี้
Vanessa Suttie,
มอร์แกน ไกเลอร์ มิเชล แควก และตัวดิฉัน
We've raised
เราทุ่มเงินทั้งหมดของพวกเราเพื่อมาที่นี่ด้วย ตนเอง
to come five thousand miles to tell you adults you must change your ways.
นั่งเครื่องบินมากว่า ห้าพันไมล์เพื่อบอกพวกคุณ ควรเปลี่ยนแปลงแนวทางที่เป็นอยู่ ที่หนู ขึ้นมาพูดในวัน
Coming up here today, I have no hidden agenda.
นี้หนูไม่ได้มีวาระแอบแฝงใดๆทั้งสิ้น
I am fighting for my future.
แต่หนูมาสู้เพื่ออนาคตของหนู
Losing my future is not like losing an election
การสูญ เสียอนาคตมันไม่เหมือนกับการแพ้การเลือกตั้ง
or a few points on the stock market.
หรือการเสียหุ้นบางจุดในตลาดหลักทรัพย์ หนูมาพูดที่นี่ก็เพื่อลูกหลานรุ่นต่อๆไปของพวกเรา
I am here to speak for all generations to come. I am here to speak on behalf of the starving children
หนูมาที่นี่เพื่อพูดแทนเด็กๆที่ยาก ลำบากทั่วโลกที่ต้องร้องไห้โหยหวนและเจ็บปวด
around the world whose cries go unheard. I am here to speak for the countless animals
หนูมาพูดแทนสัตว์ที่นับไม่ถ้วน
dying across this planet because they have nowhere left to go.
ที่ตายไปทั่วโลกเพราะพวกมัน ไม่มีที่ที่จะไปแล้ว
I am afraid
หนูกลัวที่จะออก ไปสู้กับ
to go out in the sun now
พระอาทิตย์แล้วในตอนนี้เพราะว่า
because of the holes in our ozone layer.
มีช่องโหว่ในชั้นโอโซน หนูกลัวที่
I am afraid to breathe the air
จะสูดอากาศเพราะหนูไม่รู้ ว่า มีสารเคมีอะไรปนเปื้อน
because I don't know what chemicals are in it.
อยู่บ้าง
I used to go fishing in
หนูเคยไปตกปลาที่บ้านของ หนู
my home
รัฐแวนคูเวอร์กับพ่อ
with my dad until just a few years ago we found the fish full of cancers.
จน กระทั่งไม่กี่ ปีมานี้ เราเจอปลาที่เต็มไปด้วยโรคมะเร็งนานาชนิด และ ตอนนี้เราก็รู้
And now
ว่าทั้ง
animals and plants going extinct
สัตว์และพืชต่างๆ กำลังจะสูญพันธุ์อยู่ทุกวันและกำลังจะสูญหายไปตลอด
every day, vanishing forever.
กาล
In my life,
ทั้งชีวิตของหนูหนู
I have dreamt of seeing great herds of wild animals,
ใฝ่ฝันอยากจะเห็นฝูงสัตว์ป่ามหึมา ป่าไม้
jungles and rainforests
และป่าดงดิบที่เต็มไปด้วยนกและผีเสื้อ
full of birds and butterflies.
แต่ในตอนนี้ฉันสงสัยว่าพวกมันจะอยู่ถึงให้ลูกหลานของฉันได้เห็นหรือไม่
But now I wonder exist
พวกท่านเคยต้องกลุ้ม
Did you have to worry of these things when you were my age?
กับเรื่องพวกนี้ ตอนอายุเท่าหนูหรือไม่ ทั้งหมดกำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของ
All this is happening
พวกเรา
and yet we act as if we have
เพราะพวกเรากลับทำราวกับว่ามีเวลาเหลือเฟือที่จะแก้ไขได้ทัน หนูเป็นแค่เด็ก
I'm only a child and I don't have all the
และหนู ก็ไม่มี ทางที่จะแก้ไขได้ในทุกสิ่ง แต่หนูก็อยากให้ทุกท่านรับรู้ไว้
But I want you to realize neither do you.
ว่าพวกท่านก็ไม่มีทางแก้ไขได้เช่น กันพวกท่าน
You don't know how to fix the holes in our ozone layer.
ไม่รู้วิธีที่จะซ่อมแซมช่องโหว่ใน ชั้นโอโซนของโลก
You don't know how to bring the salmon back up a dead stream.
พวกท่านไม่รู้วิธีที่จะพาปลาแซลมอนออกมา จากน้ำเน่า
You don't know how to bring back an animal now extinct.
พวกท่านไม่รู้ วิธีที่จะชุบชีวิตสัตว์ที่สูญพันธุ์ไป
And you can't bring back
แล้วและพวกท่านไม่สามารถชุบ
the forest that once grew where there is now a desert.
ชีวิตผืนป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นทะเลทรายไป แล้ว
If you don't know how to fix it,
ถ้าพวกท่านไม่รู้วิธีซ่อมมันก็
please
ขอได้โปรดหยุดทำลายมันเถิด
stop breaking it. Here,
ณ ตอนนี้ท่านคือตัวแทนของรัฐบาลประเทศของท่าน
business people,
นักธุรกิจ ผู้จัดการ
organizers, reporters,
นักข่าวนักการเมือง
politicians, but really,
แต่จริงๆแล้ว
mothers and fathers,
พ่อและแม่ของท่านพี่น้องของท่าน
sisters and brothers,
ลุงป้าน้าอาของท่าน
aunts and uncles,
และพวกท่านทั้งหลายก็คือลูกหลานกันทั้งนั้น
and all of you are someone's child.
หนูเป็นแค่เด็ก
Yet I know we are
แต่หนูรู้ว่าเราคือครอบครัวใหญ่ถึง ห้าพัน ล้านชีวิต แต่แท้ที่จริงแล้วเรามีถึง สามสิบ ล้านสายพันธุ์ต่างหาก
And borders
พรมแดนและรัฐบาลไม่มีทางแบ่งแยกเราได้
I'm
หนูเป็นเพียงแค่เด็กที่รู้ว่าเรากำลังเผชิญสิ่งนี้ร่วมกัน และควรเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน
In my
ตอนหนูโกรธหนูก็ยังไม่ตาบอด และตอนที่หนูกลัว หนูก็ไม่เกรงกลัวที่จะบอกให้โลกได้รับรู้ว่าหนูรู้สึกอย่างไรในประเทศของหนู
In my
เราสร้างการเลือกมากเกินไป เราซื้อแล้วก็ทิ้ง ซื้อแล้วก็ทิ้ง และแถมประเทศทางเหนือก็ไม่ยอมแบ่งปันให้กับผู้ด้อยโอกาส แม้ว่าเราจะมีมากเกินพอแล้ว เราไม่กล้าที่จะแบ่งปัน เราไม่กล้าที่จะแบ่งความร่ำรวยให้กับคนอื่นบ้าง
In Canada,
ในแคนาดาเรามีชีวิตที่ครบครัน เรามีอาหาร น้ำ และที่อยู่อาศัยมากมาย เรามีนาฬิกาข้อมือ จักรยาน คอมพิวเตอร์ และทีวี ไม่กี่วันเราก็เบื่อ
Two days ago,
สองวันก่อนที่ประเทศบราซิลเราถึงกับต้องช็อก เมื่อเห็นเด็กบางคนต้องใช้ชีวิตอยู่ข้างถนน
This is
และต่อไปนี้คือสิ่งที่เด็กคนหนึ่งบอกกับหนู
I wish,
หนูหวังว่าว่าหนูจะรวย
and if I
และถ้าหนูรวยจริง หนูจะให้อาหาร เสื้อผ้า ยา ที่อยู่ ความรักและความห่วงใยให้กับเด็กข้างถนนทั้งหมด
If a child
ถ้าขนาดเด็กข้างถนนที่ไม่มีอะไรเลย
willing
ยังอยากที่จะแบ่งปัน
why are we
แล้วทำไมเราผู้ซึ่งมีทุกสิ่งกลับยังโลภกันได้เช่นนี้
I can't
หนูหยุดคิดไม่ได้ว่า
These are children.
นี่คือเด็กในวัยเดียวกับหนูที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่เกิด
That I
ซึ่งหนูก็สามารถเป็นเด็กพวกนั้นที่อาศัยอยู่ในฟาเวลัสริโอได้เช่นกัน
I could be a
สามารถเป็นเด็กที่อดอยากในโซมาเลียได้ หรือเป็นเหยื่อของสงครามในตะวันออกกลางก็ได้ หรือแม้แต่จะเป็นเด็กขอทานในอินเดีย
I am only a
หนูเป็นเพียงแค่เด็กที่รู้ว่าเงินทุนในการทำสงครามควรจะนำมาใช้ตอบคำถามเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
answers,
และจัดหาที่อยู่อาศัย
finding treaties.
โลกนี้จะน่าอยู่แค่ไหนท่านลองคิดดู
At school,
ที่โรงเรียนแม้แต่ชั้นอนุบาล
you teach us
ท่านสอนให้เราปฏิบัติต่อโลกอย่างไร
You teach us
ท่านสอนให้เราห้ามเล่นกับคนอื่น สอนให้คิด
things out,
สอนให้เคารพคนอื่น สอนให้เก็บกวาดสิ่งที่ทำ
not to hurt other creatures,
สอนว่าห้ามทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่น สอนให้แบ่งปันสิ่งของ
Go out and
แล้วทำไมท่านถึงทำสิ่งที่ท่านห้ามไม่ให้เราทำล่ะ
Do not
ขอจงตระหนักว่าทำไมท่านจึงเข้ามาร่วมประชุมที่นี่ ท่านทำไปเพื่อใคร เราคือลูกหลานของท่าน ท่านเป็นคนตัดสินว่าท่านอยากอยู่บนโลกแบบไหนในอนาคต
Parents should be able to comfort their children by saying,
พ่อแม่ควรจะปลอบลูก ด้วยการพูดว่าทุก อย่างจะดี
everything's going to be all right.
ขึ้น โลกยัง ไม่แตกสักหน่อย
It's not the end of the world,
พ่อกับแม่ ทำดีที่สุดแล้ว
and we're doing the best we can. But I don't think you can say that to us anymore.
แต่หนู ว่าพวกท่านคงจะพูดอย่างนั้นกับพวกหนูไม่ได้แล้วล่ะเด็กอย่างพวกเราเคยสำคัญกับท่านบ้างไหม
Are we even objects My dad always says,
พ่อของหนูบอก เสมอว่า
you are what you do,
ลูกคือสิ่งที่ลูก ทำไม่ใช่สิ่งที่ลูกพูด
not what you say. Well,
ก็นะ
what you do makes me cry at night.
สิ่งที่พวกท่าน ทำ ทำให้พวกเขา ร้องไห้ทุกคืน
You grown-ups say you love us,
ท่านออกไปพูดว่าคุณรักเด็ก
but I challenge you,
แต่หนูขอท้าท่านเลย
please make your actions reflect your words.
ขอเถอะ ช่วยทำให้สมกับคำพูดหน่อย ขอบคุณค่ะ